ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ ยาสีฟันซิสเทม มา อัลตราแคร์แอนด์โปรเทค เอเซนต์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี ของเราแห่งนี้ เกมต่อไปนะครับ ทีมของคุณเฟิร์สได้เล่นก่อนเพราะคะแนนนำอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้น ผมจะเชิญทั้งสี่ท่านมายืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น ลูกน้องของผมจะเอากล่องมา เป็นรูปของเพื่อนดาราของเราทั้ง หก ด้าน ต้องมาปะติดปะต่อเป็น puzzle นะครับ แล้วก็ต่อมาให้เป็นรูปจนได้ยินเสียงติ้ง แล้วคุณก็จะได้คะแนน เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องสามัคคีกัน ทีมคุณได้เล่นก่อนถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ได้เลย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรียงเต๋าซุปตา พร้อมนะพวกเรา
ครับ
พร้อมแล้ว เอาลูกเต๋าออกมา
แม่ชาลีแม่แอนทอง
แม่แอนมีสน
ปัน
ยายยายปัน
อันนี้นิวเคลียร์หันษา มีสน
แม่โอบ
พร้อม
แม่แอนแม่
เตรียมตัว เริ่มนะครับคำใบ้คือ ภาพแรกนางเอกเมไหนไฟแรงเฟร่อ
ปันปัน
ปันปันทำไรอ่ะ ยืน
ยืน
ยืนนี่ป้าอันนี้ป้า
ปันปันมีสระน้ำป่ะ
อันนี้ป้าอันนี้อันนี้อันนี้
หัวอยู่ข้างบ
ปันปันขาว
อันนี้ป้า
นี่ปันปัน
นี่ไงขาวขาวขาว
นี่นี่นี่วีนัสวีนัส yes
ถูกต้องคนต่อไปเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง
หัวแม่อยู่นี่หัวหัวอยู่นี่หัวหัวหัว
หัวแล้วแม่ทำอะไรอ่ะ
แม่เล่นโยคะเล่นโยคะ
แม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่แม่แม่อยู่ด้าน
หัววางหัววางหัววางที่รักเออ
ไม่ด้านนู้น
ผิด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 
นี่นี่อยู่ข้างล่างที่เอาอันนี้ขึ้นบน
จบนี่จบจบจบ
ถูกต้องคุณแม่ลูกแฝดภรรยาหมอโอ๊ค
แม่โอบแม่โอบใส่เสื้อสีขาว ใส่สูทสีขาวแม่โอบสูทอยู่นี่สูทอยู่นี่อ้าสูทอยู่นี่
อันนี้สูตรสูตร
ไหลไหลแม่ไหลแม่
นี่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 
นี่นี่อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วแต่ไม่รู้ฝั่งไหนค่ะที่รักนี่
ถูกต้องเก่งมาก หนุ่มติดรักสัตว์ อดีตพระเอกแฟนฉันใครเอ่ย
นี่เจอแล้วแน็กชาลี
หัวนี่
แน็กชาลีอยู่บนเรือ
เอาหน้าอีกอันหนึ่งนี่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 
อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่อยู่นี่นี่นี่วันพีชวันพีชดีมาก
ถูกต้อง พระเอกกล้ามโตรับบท
กล้าม
ขั้นเทพในซิทคอมเรื่องเป็นต่อ
เท้าอยู่ข้างล่างเท้าอยู่ข้างล่าง
อันนั้นแน็กเอ้ยเอ้ยนี่สนเอ้ยอันนี้เท้าแน็กอันนี้เท้าแน็ก
อันนี้เท้าใครวะอันนี้
สนหัวอยู่นี่หัวสนอยู่นี่
นี่
ถูกต้องนักร้องสาวอดีตวง จี ทเวนตี้
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
เคลียร์ทำอะไรอ่ะ
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
นอนนอนนอนไหนบ้าง
หมดเวลา โอ้โหเป็นภาพสุดท้ายเท่านั้นเองนะฮะเกือบได้แล้วไหนเรียงให้ถูกดิเป็นแบบนี้
ป้าอ่ะหน้านี่ดำๆนี่นี่นี่
อันนี้หรือเปล่า
นี่
ดำดำ
อ่ะดำดำ
สาวว่ายน้ำสาวว่ายน้ำ
เท้าเท้าเท้าแม่อ่ะเท้าแม่แม่ไปนู่นแม่ไปนู่น
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เออแบบนี้นั่นเองครับดูความตั้งใจของเขาเขาไม่สนใจว่าโต๊ะจะเบี้ยวหรือเปล่า
เออไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับได้ไปนะครับห้าข้อนะครับคูณสองเท่ากับสิบบวกเก่าอีกยี่สิบเอ็ดเป็นสามสิบเอ็ดคะแนน เก่งมากเอาแล้วสบายแล้วครับกลับที่ได้เลยใส่ให้สุดนะจ๊ะพวกเธอถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ได้เลยครับเชิญ พร้อมนะ เอาเตาออกมา
มีแอนชิลีมีติช่านี่พี่ปั๊มมี่ปะ
พี่ปามี่
พร้อมนะเตรียมตัว เริ่ม ดีเจเจ้าของฉายาอสรพิษแห่งวงการบันเทิง
นี่หัวอยู่นี่
หัวอยู่
นี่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 
นี่นี่
มาแล้วมาแล้วถูกถูก
ไหนไหนไหนให้วางไหนให้วางไหน
เดี๋ยวก่อนอันนี้นี่โอเคแล้วก็มีอกข้างล่างมีอกข้างล่างอันนี้อะไรวะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แนว ไม่
เออฟิวเสียวเสียวแล้วเออเสียวเสียว อันนั้นอะไร
ไม่ใช่อันนี้คือไปอีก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 
เออ
เซ็กซี่มากได้ไป นางเอกหน้าสวยขวัญใจดีเจพุทธครับใคร
พุทธพี่จุ๋ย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 
นี่พี่จุ๋ยอยู่นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
หัวอยู่นี่แป๊บนึงนะ
เสื้อสีชมพูเสื้อสีชมพู ต้องการอยู่กลางวะต้องการอยู่ตรงกลาง
ตัวเตี้ยเกินไปอ่ะโอเค
เอามามาพี่
แน่นอน
นอน
แม่นอนอยู่แม่นอนแม่นอนกับพื้นเออ
อันนี้ อันนั้นคุณยายสปีดอันนี้คุณยายสปีด
ด้านกับด้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขวา
ขาขา
ถูกต้อง ดาราสาวสุดเซ็กซี่คุณแม่น้องไซรัส
แม่น้อง
นี่นี่นี่หน้าอยู่นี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 ่
แม่น้อง
ชุดชุด
ชุดชุดเป็นแบบว่า
นี่หัวหัว
นี่
สวยมาแล้วมาแล้ว
เท้าเท้า
เอาเท้า
ถูกต้อง
ต่อต่อ
นักร้องสาวติดไม่ชอบใส่รองเท้า
นี่อันนี้ตาอันนี้ตา
สีม่วง
สีชมพู
สี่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 มาวางวางวาง
แอนนา
ถูกต้องนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นราวอ้อ
พี่กระแต
ลุงสุริยาลุงสุริยา
พี่กระแตนี่
ลุงสุริยา
นี่นี่ป้านี่ป้านี่นี่วางไหนนี่วางไหนนี่วางไหน
นี่วางตรงนี้อันนี้
วางบน
อ่ะยังไง
ไม่ไม่ไม่มันต้องมีอันนี้นึง
มันต้องมี
แนวนอนเหรอ
นี่ไงกางเกงกางเกง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาทิ้งไปอันหนึ่งโยนทิ้งไปอันหนึ่ง
นี่ป้านี่ป้าไม่ใช่อันนี้
มันเกิน
และพวกเขาก็ได้ไปสี่ภาพแปดคะแนนบวกเก่าอีกยี่สิบนะครับตามอยู่ยี่สิบแปดต่อสามสิบเอ็ดเอง เอาละพวกคุณต้องมาตัดสินกันแล้วนะครับเพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยนะครับกำลังจะก้าวสู่เกมสุดท้ายที่ข้อละห้าคะแนนแล้วแต่อันนี้คนชนะคือคุณเฟิร์สมีของมาให้เฟิร์สครับเชิญนี้
อะไรจ๊ะ
เอาไม่ได้
เงินสดสี่ล้านบาท
สำหรับคุณเนี่ยนะครับคุณทำคะแนนไว้ดีมากผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆอยากจะมอบให้จัสตินเอาออกมาได้เลย
หนูกินด้วยอยากได้
มึงกินไม่ได้
กินได้
มอบให้เลยนะครับถูกใจคุณแน่นอนนะครับยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์สูงสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เลยทีเดียวนะครับช่วยเสริมเกราะป้องกันฟันผุได้เต็ม max ต้องยาสีฟันจากซิสเตมาเท่านั้นรับไปเลยครับ
ขอหลอดหนึ่งขอหนึ่งหลอดขอหลอด
ขอด้วยฉันไม่ได้แปรงฟันมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับเกมสุดท้ายของเราข้อละห้าคะแนนเราเลือกเกมนี้มาให้พวกคุณเพราะคุณคือปราชญ์ของเกมโชว์อีเมโลดี้เดี๋ยวกลับมาดู
เด้งเต่าซุปตาครับเอาเท้าไปเป็นตัวเอาตัวไปเป็นเท้าผิดสัดส่วนผิดรูปไปหมดเกมนี้นะครับก็คือต้องให้เครดิตพี่ปิงปองเลยนะครับคำถามยังไม่ทันจบเลยพี่ปิงปองตอบได้แล้วคอยจัดแจงว่าเอ้ยคนนี้เป็นใครต่อใครนะครับทำให้เราเนี่ยย่นเวลาไปได้ครับผมอีกทีมนึงนี่ไหวเปล่าให้เราไปช่วยเปล่าเออเออเอาหน่อยเอาหน่อยก็บอกแล้วนะครับว่าผมเอาจริง